กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เอ้ยไม่กราบละอืมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าโปเกมไม่ใช่เกมดิ <laughs> เล่น เออทายคำถามโปเกมอนกัน มาเล่นเกมตอบคำถามเพื่อมุ่งหมายที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปเกมอนกันเถอะ เธอจะตอบถูกกี่ข้อนะ เริ่มเล่นที่โหมดง่ายก่อน พอ level up ขึ้นมา ก็ลองท้าทายในโหมดยากนะ โอเค ผมจะเล่นโหมดง่ายก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี สองอยู่ก็ อี พี แรกเนี่ยผมจะเล่นตอบหมดเลย อี พี สองก็จะตอบมันยากหมดเลย โอเคไป อันนี้คือตัวสูงและน้ำหนัก ตัวไหนหนักกว่ากัน คิวเล็บดิ เออ ตัวไหนหนักกว่ากัน เอ้า มันดูก็รู้แล้วหมดง่ายวิอันนี้ยากอยู่ อันนี้ เออ คืออันนี้มันแบบขนาดพอเข้ากัน เออ ในคอสมา สูงกว่า ฟูดินอยู่แล้ว มันต่างกันมาก อันนี้ เออ ตัวขยะ โอเค มา ต่อไป ท้าทายทดสอบโปเกเด็กธาตุไฟ โคทอย ง่ายๆ ต่อไป น้ำแข็ง เลจิไอดิ ต่อไป ดินกับเหล็ก ไดริวสึ ต่อไป มีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัวอันนี้ดิ <laughs> ก็ดูมันเป็นชาอยู่แล้ว ต่อไป ที่วิ่งเร็วที่สุดจะเป็นจ่าฝูง จ่าฝูงของมันกำหนดจุดหมายให้วิ่งเร็วที่สุดของคุณ เกลอบ อันนั้นมันวิ่งไม่ได้ดิอีกตัวดิทรงพลังขณะที่โจมตีผู้ต่อสู้แพ้ได้ในครั้งเดียว แต่นอกจากที่ลืมอันนี้ อุอุ โอเคเนี่ยง่ายๆเลย ต่อไป ท้าทายแบบทดสอบทั่วไป หนักกว่ากัน โดโดริโอ สูงกว่ากัน พัจจิลากอน ต่อไปตัวไหนเป็นท่าต่อสู้ ซาวามูล่า ต่อไป อันตรายหากเผลอสบตาสร้างความลำบากให้อย่างมาก เพราะพุ่งโจมตีใส่ทุกคนโดยไม่เลือกหน้า อะไรนี่ก็ยากอยู่นะ อันเนี้ย เออ ไม่สามารถคืนสภาพให้ได้อย่างสมบูรณ์ บางทฤษฎีกล่าวอ้างว่ามันควรมีขน <laughs> กาจิโกรัสดิ แล้วก็ปรากฏอยู่ในภาพจิตรกรรมของฝาผนัง หนึ่งหมื่นปีที่แล้ว ว่ากันว่ามีบางช่วงที่สูญพันธุ์ไป แมมมู โอเค เนี่ยโหมดง่ายทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมาเล่นซ้ำอีกตาหนึ่งนะท้าทายทั่วไปนาโกกันเฮคาลอส เฮราคอสสูงกว่ากัน เมบูคิจิกะ เอา <laughs> ผิดนิดนึงไม่เป็นไรหรอกตัวไหนถ้าปกติ โอโดชิชิ เอาไปตัวไหน เมล็ดที่หางของมัน <laughs> ดูก็รู้ละเมล็ดที่หางนี่มีตัวเนี้ย ตัวไหนสูงกว่ากันทริเมียน เรียงลำดับน้ำหนัก ยาโดคิง เอออันนี้ยากอยู่นะ เออนาเกตสึซารุอะไรไม่รู้นี่นี่ ตกตอบ เปียว ตัวอะไรโอ้ยอันนี้อันนี้คือหนักไปเบานะโอ้ยลิงหนักกว่า โอ้ก็ผิดเยอะอยู่มาลองอีกครั้งมา คือเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะ ตัวไหนหนักกว่ากันในคอสมา ตัวไหนสูงกว่ากันวิลลิออน ตัวไหนท่านหิน นี่ดิ ตัวใหม่อ่ะเราไป เขาในบายตรงกับโปเกมอนตัวไหน ถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆขนจะงอก เป็นโปเกมอนที่แปลกประหลาดเวลาที่ซูซู นินจะมีวัฒนาการ <laughs> ซูซูนินนี่รู้เลยโปเกมอนตัวไหนหนักกว่ากันนี่ดิ เออเนี่ยถูกมาละมา ลองอีกครั้งอ่าทดสอบโปเกเด็กหมดเลยอีกครั้งหนึ่งมา ธาตุหินแฟรี่ นี่ ธาตุน้ำนี่ ธาตุต่อสู้พลังจิต นี่หรือเปล่าลิง เออ ไป เส้นผมทำงานราวกับ เป็นเส้นใยกล้ามเนื้อเอานี่กัน เออ พอถูกศัตรูจับหนวดจะ ขาดทันทีและจะอาศัยจังหวะนั้นหนีนี่มอนจาร่า ปล่อยไอเย็นจากฝ่าเท้าทุ่มเทกับการเต้นระบำปลายทั้งวันเพื่อแช่แข็งเฮ้ยอันนี้ยากอยู่อันนี้ อ่า ไม่เป็นไรห้าทับหก โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายอันนี้โหมดง่ายนะเดี๋ยว อี พี หน้ามีโหมดยากอยู่นะบาย